สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพ่อสุอ่อน ตอนนี้หนูเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านส้มผอ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงให้พ่อกะสิพอให้ฟังนะคะ พิเศษป๊าป๊าค่ะ โกรธยามใด เครียดยามใด กะส่วนว่า เฮามาเลิกกันเถาะ พอสะเนาะ จบสะเนาะ บ่ขอไปต่อด้วยกัน เหมือนคิดไม่นานแล้วว่าสิไป อยากได้เพียงสาเหตุเท่านั้น ฮักของเฮาที่ถนอมมานาน คงถึงวันหมดอายุ น้องเบิดคำสิว่า กอดขารั้งอายบ่อยู่ บอกให้ฮู้คำเดียว ว่าพอเด้อ พอก็พอ ถ้าไปต่อแล้วมันฝืนใจอาย พอก็ได้ น้องยอมให้อายได้เสมอ คือเขียนฮักด้วยก้อนขี้ถ่านไฟ คนใหม่เดินผ่านใกล้ก็เบลอ เขาคงกดดันเธอ ให้เร่งเคลียร์น้องจบจากใจ หมดความหมายบ่มีความหมายสิเฮ็ดจั่งใด ใจของอายบ่อยู่ เจ็บหลายอยู่ เสียใจอยู่ แต่บ่ฮู้สิรั้งจั่งใด ก็มีแค่คำว่าฮักผูกกัน ฮักขาดสะบั้นก็ทิ่มกันง่ายๆ ความจนบนเส้นทางใจ คนจำคือคนเจ็บกะฮู้ น้องเบิดคำสิว่า กอดขารั้งอายบ่อยู่ บอกให้ฮู้คำเดียว ว่าพอเด้อ พอก็พอ ถ้าไปต่อแล้วมันฝืนใจอาย พอก็ได้ น้องยอมให้อายได้เสมอ คือเขียนฮักด้วยก้อนขี้ถ่านไฟ คนใหม่เดินผ่านใกล้ก็เบลอ เขาคงกดดันเธอ ให้เร่งเคลียร์น้องจบจากใจ ไอเร่งเคลียร์น้องจบจากใจ เพื่อเปิดตัวคนใหม่ แม่นบ่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ